สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า สวัสดีมณีสาว จุบสาวสุรินทร์กันเองกันมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาทำแผ่นตอร์ติญ่านะคะ เราก็จะ ทำเป็นอาหารเช้านะคะ วันนี้เป็นอาหารเช้าทานคู่กับกาแฟนะคะ แผ่นตอร์ติญ่า เราจะทำเป็นบูริโตนะคะ บูริโตหรือว่าจะทำเป็น พิซซ่าตอร์ติญ่า หรือว่าพิซซ่าอะไร แผ่นตอร์ติญ่า อันนี้ก็เฮ็ดเองนะจ๊ะ ก็จะรีดยากนิดนึงนะคะเพื่อน ก็ค่อยๆรีดเนาะ ค่อยๆรีดใจเย็นๆนะคะ รีดต้องรีดบางๆ ให้ได้บางที่สุดนะคะเพื่อน จะบางแค่ไหนก็คอยดูนะคะเพื่อน วันนี้ก็ เราทำเองเลยนะคะ แผ่นนี้ ไม่ได้ซื้อนะคะ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆ ผู้ใดที่มากินแบบแผ่นนี่ก็เฮ็ดเองได้เลยจ้ะ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าจุ๊บก็ได้รีดพอสวยเลยจ้ะ รีดพองาม จะออก ติดกันจักหน่อย โอเคจ้า ซ้ำนี่ก็สิพอแล้วนะจ้ะนอนนี่ แล้วก็จะออกมารูปลักษณ์ อ๋อ เดี๋ยว จะหนาไปนิดนึง เราไม่ต้องการความหนานะคะเพื่อน นี่จ้ะ ก็จะได้มารูปลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อน นี่แบบนี้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ก็จะออกมาอย่างนี้นะ นี่ได้จ้า นี่ก็ใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็รอให้เขาขึ้น เอ่อ เป็นฟองขึ้นจักหน่อยนะคะ แล้วเราก็มาพลิกได้จ้า อันนี้ก็ได้เวลาแล้วก็เขาก็จะพองตัวเงี้ยเพื่อนๆ พองตัวเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะพลิกนะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนอีกด้านหนึ่งก็จะให้เหมือนกันนะคะเพื่อน แล้วเราก็จะดึงออกมานะคะ ดึงออกมา แล้วก็เราก็ไปใส่กระทะ อันนี้ติดหน่อยนะคะเพื่อน ติดหน่อยก็ค่อยๆแซะ ชิ้นสุดท้าย ก็จะติดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ แผ่นตอร์ติญ่าของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะปิดไว้ให้มิดนะคะ ใช้ผ้าใช้อะไรก็ได้ที่ปิดให้มิดแล้วก็ไม่ให้เขาแข็งนะคะ ให้เขานิ่มๆนะคะ แล้วก็เราสามารถเก็บไว้ได้กินนานนะคะ ประมาณสักวันหรือสองวันนะคะเพื่อนๆโอเคจ้าเดี๋ยวจุ๊บกับชิมาเห็ดใส่ด้วยจ้ะ นี่ก็จะเป็นชีสแล้วก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ ลูกโอลีฟนะคะ เราก็จะหั่นหัวหอม หั่นหัวหอมนะจ๊ะ เราจะเป็นทำเป็นแผ่นตอร์ติญ่าพิซซ่า แผ่นตอร์ติญ่านะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะมาซอยซอยบางๆนะคะอุ้ยอาจารย์เมื่อกี้กล้องตกนะคะ ขอขออภัยหลายๆด้วยจ้ะ กล้องตกเมื่อกี้ แล้วก็เราก็จะซอยหัวหอมบางๆทำเป็นไส้นะคะเพื่อน นี่เราก็ได้แล้ว นี่ค่ะแล้วก็โอลีฟนะคะ โอลีฟสักหกเจ็ดลูกนะคะเพื่อน หรือใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะ ใส่ได้นะคะเพื่อน ใส่ได้ถ้าใครชอบเยอะ แล้วเราก็จะมาหั่นครึ่งนะคะ โอลีฟหั่นครึ่งประมาณนี้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะเพื่อน มะเขือเทศเราก็จะหั่นเป็นครึ่งซีกเป็นแว่นบางๆนะคะ หั่นครึ่งซีกแล้วก็ทำบางๆนะคะเพื่อน เพื่อจะให้มะเขือเทศเวลาเราเข้าไปด้วยกัน ไอใส่ไส้ไปด้วยกันมะเขือเทศเราอ่ะเขาจะได้แบบ ไม่หนามากแล้วจะสุกง่าย ไอ้ทำบางๆเนี่ยมันจะสุกง่าย นี่ อันนี้ก็คือไส้ของเรานะคะเพื่อน แล้วก็เราก็จะมา ขูดชีสกันด้วยนะ นี่ อันนี้ก็ชีสเชดดาร์ชีสนะคะเพื่อน นี่จ้ะ เชดดาร์ชีส โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา พารามาซานชีสด้วยนะคะ อันนี้คือพารามาซานชีสนะคะเพื่อน นี่ เราก็จะมาขูดเหมือนกันนะ เราก็จะฉีด ไอ้ขูด ขูดชีสสองอย่างนี้ผสมกัน ปนกันนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบใส่เยอะก็ใส่เยอะ คนชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ใส่ได้ตามสบาย ตามใจ คนกินนะคะ
เคยปะ อยากมีคนคุย แต่ขี้เกียจตอบ ไม่อยากตอบทุกทีอะ
อุ้ย นี่จ้า อันนี้เราก็จะไปทำเป็นซอสอะโวคาโดผสมกับมายองเนสนะคะเพื่อน นี่ อันนี้อะโวคาโดนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะคะเพื่อน นี่ใส่ไปอย่างนี้นะ เราก็จะปาด ให้ทั่วนะคะเพื่อน นี่ฮะเพื่อนๆใครที่อยากกินคล้ายๆแบบพิซซ่านะคะเราก็สามารถที่จะดัดแปลงทำได้นะง่ายๆกินง่ายและอร่อยด้วยนะคะเพื่อน นี่ อย่างนี้นะเพื่อน อ้าวแล้วเราก็ จะมาใส่ มะเขือเทศนะคะ แล้วแต่คนจะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะเอาผักอะไรก็ได้นะคะใส่ลงไป หรือว่าจะชอบใส่สับปะรด ใส่ลงไปได้นะคะเพื่อน แต่สับปะรดนี่ต้องสับเป็น เล็กๆนะคะเพื่อนถ้าไม่เล็กก็อย่างว่าเนาะกินยากหน่อย แล้วเราก็จะมาใส่โอลีฟนะคะ โอลีฟใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ท่านชอบนะคะ แล้วแต่คนกินชอบเนาะ สำหรับจุบกับมักก็จะ เพราะว่าสามีก็ชอบกินโอลีฟนะคะ สามีกินแบบไหนจุบก็กินแบบนั้นนะคะ แล้วเราก็ ใส่หอมนะคะ โรยหอม หอมไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าใครชอบมากก็ แล้วแต่เนาะ ถ้าใครชอบหอมเนาะ ก็ตามใจนะคะเพื่อน นี่ แล้วเราก็จะมาโรยด้วยชีสนะคะ ไหนชีสเราอยู่ไหน นี่เราก็เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยชีสนะ ชีสกับพารามาซานนะคะเพื่อนๆชีสเชดดาร์ หรือใครจะใส่ใส่ชีสมอสซาเรลล่าชีส ชีสพิซซ่าก็ได้นะ ตามใจนะคะเพื่อน แล้วแต่แล้วแต่ท่านมีนะคะชีสอะไรก็ได้ที่มีที่บ้านนะ นี่เห็นไหม พิซซ่าน่ากินมาก แล้วเราก็ แล้วเราก็ใส่โรยผงออริกาโน่ลงไป หอมๆนะจ๊ะเพื่อน นี่ ผงออริกาโน่ทำให้หอมนะคะ แล้วก็เกลือสักหน่อย เกลือ โรยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ตามด้วย มายองเนสนะจ๊ะ มายองเนสก็เกือบจะหมดแล้วเนาะ นี่ โอเคจ้า เดี๋ยวจุ๊บกับสิไปใส่เตาอบทันทีเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ด้วยไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไม่ต้องไฟแรงมาก ประมาณ สอง นาทีนะคะเพื่อน แล้วก็ได้กินเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แค่สองนาทีนะคะเพื่อนก็ เอ่อ พิซซ่าตอร์ติญ่าของเรา ดูน่าทานนะคะเนาะ เดี๋ยวจุ๊บก็จะมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เราก็จะมาจัดการนะคะเพื่อนนี่ พิซซ่าตอร์ติญ่านะคะ แล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับสาวสุรินทร์นะคะ ให้กับจุ๊บสาวสุรินทร์กันเองนะเด้อจ้า เพื่อสิได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้ชื่นชมต่อไปนะคะเพื่อนเนาะ อุ๊ย ร้อน นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะเพื่อน ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็จะทานคู่กับกาแฟนะคะเพื่อนเนาะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟ กาแฟดำแล้วก็พิซซ่าตอร์ติญ่านะคะ ไปเสิร์ฟให้คุณสามีอาหารเช้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ